สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 15 มาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ 78 18 57 นะคะ เข้าแค่ในตารางนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าในตารางเนาะ18 นะคะ พี่น้องจ๋าใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้ 18 ยินดีด้วยนะคะ ไปกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ 15 นะคะ วันนี้เน้นให้ 3 ชุดนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นนะคะ ให้เด่น 5 เด่น 9 เด่น 3 นะคะ เด่น 5 เด่น 9 เด่น 3 วิ่งรูดนะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ เน้นให้ 53 59 39 นะคะ ระวัง 2 ชุดนี้ด้วยเด้อ 9 กลับหัวเป็น 6 นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าใครชอบในชุดกันเนาะ เลขน้องนิปุณนะคะ 4714 นะคะ 4714 เนาะใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ปังๆนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยแอดลงให้แล้วเด้อพี่น้องจ๋าใครที่ยังไม่รับชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะเผื่อใครไม่เห็นคลิปเนาะ คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า